สำหรับสถานการณ์ใน ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยนะครับปราการด่านสุดท้ายก่อนที่จะลงสู่ทะเลอ่าวไทยเนี่ยก็คือในโซนของเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะอย่างที่เห็นในแผนที่นี้นะครับซึ่งอันนี้คืออ่าวไทยนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ทางฝั่งนี้ก็คือแม่น้ำท่าจีนนะฮะและฝั่งนี้ก็คือแม่น้ำบางปะกงนะฮะจะเห็นว่าน้ำที่มาจาก พื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก็จะลงเข้าสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทางตอนล่างนะฮะซึ่งก็จะผ่านทางจังหวัดปทุมธานีนะครับนนทบุรีนะครับกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนะครับก่อนที่จะออกสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของระดับน้ำทะเลที่มีอิทธิพลถึงนะฮะในช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงนะครับการที่จะเปิดระบายน้ำโดยธรรมชาติเนี่ยโดยแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำไม่ได้ในช่วงนั้นนะฮะ อุปกรณ์สำคัญที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือสถานีสูบน้ำต่างๆนะฮะซึ่งทางกรมชลประทานมีสถานีสูบน้ำอยู่มากมายเลยนะฮะอยู่ตามแนวริมแม่น้ำทั้ง3แม่น้ำเนี่ยนะฮะแล้วก็แนวคลองชายทะเลหรือริมอ่าวไทยเนี่ยนะครับซึ่งเตรียมความพร้อมไว้ที่จะสูบน้ำในช่วง ที่จะมาถึงนี้นะครับนอกจากนี้นะครับ ในเส้นสีเหลืองนี้จะคือในเขตของรอยต่อกรุงเทพมหานครนะฮะ ทาง กรุงเทพมหานครเนี่ยดูแลการบริหารจัดการน้ำโดยสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งทางเราเนี่ยโดยที่ดูแลโดยสำนักเขตสำนักงานชลประทานที่11เนี่ยกับทางสำนักการระบายน้ำเนี่ยมีการประสานงานกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งช่วงฤดูแล้งและฤดูฝนนะฮะมีการ วางแผนร่วมกันในการบริหารจัดการน้ำประตูรอยต่อต่างๆนะฮะแล้วก็รวมถึงสถานีสูบน้ำที่จุดสีดำเนี่ยครับที่จะทำการสูบน้ำออกจากกรุงเทพชั้นในนะครับเพื่อจะเร่งระบายออกสู่กรุงเทพชั้นนอกก่อนที่จะลงสู่แม่น้ำบางปะกงนะฮะแล้วก็ ลงสู่แม่น้ำท่าจีนรวมถึงออกสู่อ่าวไทยนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับก็จะยกตัวอย่างที่อันนี้สถานีแรกเลยที่สถานีจุฬาลงกรณ์นะฮะอยู่ที่บริเวณแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะที่จะสูบน้ำจากคลองรังสิตเนี่ยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับทางฝั่งนี้ก็จะมีสถานีสูบน้ำเสาวภาผ่องศรีที่สูบน้ำจากคลองรังสิตเนี่ยไปลงแม่น้ำนครนายกนะฮะ ถัดลงมาอีกเส้นหนึ่งก็จะมีสถานีสูบน้ำคลองหกวาสายล่างที่จะสูบจากคลองหกวาสายล่างเนี่ยที่เป็นกรุงเทพชั้นในเนี่ย บางส่วนของกรุงเทพชั้นในเนี่ยออกมาสู่แม่น้ำบางปะกงโดยสถานีสูบน้ำสมบูรณ์นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นคลองแสนแสบนะครับซึ่งเมื่อเข้าเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นคลองบางขนาดเช่นเดียวกันก็จะมีสถานีสูบน้ำหนองจอกที่จะสูบน้ำทอยจากในเขตกรุงเทพชั้นในเนี่ยออกสู่จังหวัดฉะเชิงเทราก่อนที่จะสูบลงแม่น้ำบางปะกงที่สถานีสูบน้ำบางขนาดนะครับ ในหลักการเดียวกันครับที่คลองประเวศเช่นเดียวกันครับสูบจากสถานีสูบน้ำประเวศนะครับออกจากกรุงเทพชั้นในลงสู่คลองประเวศก่อนที่จะสูบลงแม่น้ำบางปะกงที่สถานีสูบน้ำท่าถั่วนะฮะสุดท้ายครับในแนวคลองชายทะเลครับจะมีสถานีสูบน้ำอยู่หลายแห่งเลยที่จะสูบน้ำจากในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่ยังเหลือค้างอยู่เนี่ยครับก็ออกสู่ทะเลโดยเร็วนะฮะโดยสถานีที่สำคัญก็คือสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมินะฮะที่จะเป็นคลอง100คิวนะครับ ลากคลองจากคลองสำโรงมาเลยนะครับมาถึงสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิก่อนที่จะสูบ ข้ามคลองชายทะเลและข้ามถนนสุขุมวิทสายเก่าลงสู่ทะเลนะครับก็สามารถช่วย พี่น้องในเขตกรุงเทพแล้วก็ในเขตสมุทรปราการได้รวมถึงภาพรวมในเขตของลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างได้เป็นอย่างดีครับ รวมสถานีสูบน้ำทั้งหมดนะฮะในเขตสำนักงานชลประทานที่ 11เนี่ยที่สูบน้ำช่วยเหลือในเขตลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างนะครับสามารถสูบน้ำได้ถึงประมาณวันละ164ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ